สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัปเดตข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันโดยเฉพาะตลาดซื้อขายนักเตะครับวันที่สี่สิงหาคมนี้ตลาดของลาลีกาจะเปิดทำการอย่างเป็นทางการแล้วจะเริ่มดำเนินการดีลต่างๆได้อย่างเต็มตัวนะครับหลังจากที่โดนผลกระทบจากโควิดทำให้ตลาดมันก็จำเป็นจะต้องเลื่อนออกมานะโดยกำหนดการของทางฝั่งลาลีกาสเปนเนี่ยจะเปิดวันที่สี่สิงหาคมนะแล้วก็ยาวไปจนกระทั่งถึงวันที่ห้าตุลาคมมีระยะเวลาในการเจรจาปิดดีลนักเตะกันประมาณสองเดือนสิงหากันยาตุลานะครับจะเริ่มวันที่สี่สิงหาคมนี้แล้ววันนี้ก็เอารวบรวมมาฝากกันทั้งหมดเลยรวมไปถึงเรื่องราวของโรนัลดินโญ่ครับในช่วงที่ผ่านมาช่วงชีวิตต้องบอกว่าพลิกผันมากๆเจอนะครับโหต้องโดนจับเข้าไปอยู่ในคุกไป เอ่อแข่งฟุตบอลในคุกจากโทษฐานความผิดปลอมแปลงเรื่องของเอกสารเดินทางพาสปอร์ตวันนี้ครับวันที่รอคอยครับโรนัลดินโญ่กำลังจะได้เดินทางกลับบ้านหลังจากที่โดนกักตัวนะไม่ให้ออกจากประเทศปารากวัยเป็นเวลานานกว่าสี่เดือนวันนี้เขาจะได้กลับบราซิลแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าสั่งซื้อ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยผลิตจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันความปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับเผื่อว่าเขาจะให้ส่วนลดนะอ่ะมาดูข่าวของเราครับก่อนจะไปดูตลาดซื้อขายนักเตะอยากจะนำเสนอเรื่องของมูลค่าทางการตลาด แต่ละปีเนี่ย มันก็จะมีหน่วยงานที่เขาทำเกี่ยวกับด้านการเงินออกมาประเมิน นะมูลค่าของสโมสรฟุตบอลในแต่ละปีว่าปีนั้นๆเนี่ยสถานการณ์ของแต่ละสโมสรเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้บาร์เซโลนาครับขยับขึ้นมาเป็นแบรนด์กีฬาฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดลำดับที่สองของโลกจากการประเมินของเอ่อบริษัทแบรนด์ไฟแนนซ์ ก็อันนี้เป็นของปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเป็นเรอัลมาดริดที่เขาครองตำแหน่งมาอย่างต่อเนื่อง แต่ของบาร์ซ่าแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมารั้งอันดับที่สอง จากเดิมที่บาร์ซ่าเคยอยู่อันดับสาม แต่จุดที่น่าสังเกตครับคือ ระยะห่างของมูลค่าระหว่างบาร์ซ่ากับมาดริดตอนนี้มันเหลือช่องว่างอีกเพียงแค่หกล้านยูโรของมาดริด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านยูโร ฝั่งบาร์ซ่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านยูโร อีก หก ล้านยูโร บาร์ซ่าจะมีมูลค่าเทียบเท่ากับมาดริดแล้ว ในปีที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งมาดริดมูลค่าลดลง สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่เขามีการประเมินออกมา ส่วนของบาร์ซ่าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ อีกหนึ่งเรื่องที่มันทำให้เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาบาร์ซ่า มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เราลองมาดูกราฟตัวนี้ครับ อันนี้คือมูลค่าทางการตลาดของสโมสรฟุตบอลในปี สองพันหก สังเกตนะครับว่ากราฟของมาดริดโอ้โหพุ่งทะยานครับไปที่ อันดับหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แล้วทิ้งห่างบาร์ซ่าในณเวลานั้นนะครับ ตอนปี สองพันหก เนี่ย บาร์ซ่ามีมีมูลค่าอยู่ เจ็ดสิบสาม ล้านยูโร ของมาดริดเนี่ยพุ่งไปถึง สองร้อยห้าสิบ นะ นี่คือปี สองพันหก แต่ว่าหลังจากนั้นครับ ก็เลื่อยมานะ บาร์ซ่าเพิ่งมาเพิ่มมูลค่าของ ตัวเองเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นไป นะครับ มีช่วงหนึ่งแมนยูขยับแซงมาดริดขึ้นไปล้างอันดับหนึ่ง แล้วก็ล้างอันดับหนึ่งมายาวๆสำหรับแมนยูจนถึงปี สองพันเก้า มาดริดแซงกลับคืนไป บาร์ซ่ายังคงเป็นอันดับสามอยู่นะครับ จากนั้นด้วยมา สองพันสิบ แมนยูแซงมาดริดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แซงยาวๆครับ ในช่วง สองพันสิบ เนี่ย เป็นช่วงที่แมนยูประสบความสำเร็จอย่างสูง นะ ก็ทำให้พวกเขาเนี่ย รั้งทีมมูลค่าสูงสุด แล้วก็เกือบจะมี มีช่วงสั้นๆที่บาเยิร์นแซงขึ้นไปด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยครับ คู่ขี้สูสีกัน จนกระทั่งมาถึงปี สองพันยี่สิบ นี้ครับ ที่บาร์เซโลนาขึ้นมาท้าชิงมาดริดอย่างเต็มตัว นะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย มูลค่าของของบาร์ซ่าเราเนี่ยขยับ ขึ้นมาได้สูงมากๆ อันเนี้ย มันแสดงให้เห็นถึงทิศทางนะครับ หลายคนบอกว่า เอ้ย แฟนบอลบาร์ซ่าเนี่ยมันจะไปเยอะกว่าแฟนบอลสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยังไง ผมจะบอกว่าแค่ในประเทศไทยเท่านั้นครับ ที่ ที่ทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีแฟนบอลมากกว่าบาร์ซ่ามากกว่ามาดริด แต่ถ้าเอาแบบ global เอาแบบ worldwide รอบโลกเนี่ย ทั้งบาร์ซ่ากับมาดริดเป็นสองทีมที่มีฐานแฟนบอลมากที่สุดในโลก นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันชัดเจนนะอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเราจะสามารถขึ้นไปแซง มาดริดได้แล้วจากเดิมที่เราไม่เคยแซงได้เลย นะก็คาดว่าหวังหลังจากนี้จะดีขึ้นอ่ะอันนี้คือเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับอันดับต่างๆนี่ก็ไล่เรียงตามนี้เลยนะตามที่เห็นอยู่ในภาพ อ่าลิเวอร์พูล ขยับจากอันดับหกขึ้นมาอันดับสี่แมนซิตี้อันดับห้าบาเยิร์นอันดับหกเปแอสเชอันดับเจ็ดเชลซีอันดับแปดสเปอร์อันดับเก้าแล้วก็อาร์เซนอลอันดับสิบ จากนั้นครับมาดูข่าวของอันซูฟาติก็ กำลังจะประกาศต่อสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสัญญาฉบับใหม่ของอันซูฟาติจะต่อเพิ่มถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จากของเดิมเนี่ยที่เหลือถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นการขยายเพิ่มจากเดิมอีกสองปีแล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อย อมอบเบอร์เสื้อเพื่อทำการ ลงทะเบียนนักเตะในทีมชุดใหญ่ก็คือดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการตั้งแต่ในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปส่วนค่าฉีกสัญญาปัจจุบันนี้ค่าฉีกสัญญาของอันซูฟาติเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรจะทำการเพิ่มขึ้นไปเป็นสามร้อยล้านยูโรในการขยายสัญญาฉบับใหม่นั่นก็เป็นการยืนยันว่าบาร์ซ่าจะยังฝากความหวังไว้ที่ฟาติในระยะยาว นะครับเป็นการต่อสัญญาอยู่ด้วยกันไปอีกยาวๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะในแหล่งข่าวจากหลุยส์มิเกลซานครับผู้สื่อข่าวสปอร์ตบอกว่าการประกาศ ยืนยันอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นหลังจบเกมที่เจอนาโปลีก็คือน่าจะภายในสัปดาห์หน้าเราเจอนาโปลีวันที่แปดสิงหาคมภายในสัปดาห์หน้าการต่อสัญญากับฟาติน่าจะมีการแถลง official นะครับ ตำแหน่งกองหลังครับเอริกกาเซียที่บาร์ซ่ามีข่าวด้วยเนี่ยวันนี้มีการรายงานจากสื่อ มุนโดเดปอร์ติโบเขาบอกว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเอริกกาเซียก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของเป๊ปกวาเดีโอลาเช่นเดียวกันตอนนี้ เขาบอกว่าสาเหตุที่กาเซียยังลังเลไม่ต่อสัญญาเขาเหลือสัญญากับแมนซิตี้แค่ปีเดียวนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเพราะว่าเขายังไม่ชัวร์ว่าเป๊ปกวาเดีโอลาจะคุมทีมแมนซิตี้ต่อหรือเปล่าเนื่องจากเป๊ปเองเนี่ยก็ยังไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่แล้วก็มีข่าวแว่วๆมาตลอดว่าเป๊ปอาจจะอำลาทีมไปคุมทีมอื่นหลังจากที่ประสบความสำเร็จคว้า ถ้วยใน อังกฤษทุกรายการแล้วเหลือเพียงแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการเดียวกับแมนซิตี้ อนาคตของเป๊ปยังไม่แน่นอนกาเซียก็จะรอดูก่อนว่าถ้าเกิดเป๊ปตัดสินใจอำลาแมนซิตี้เขาก็จะย้ายกลับคืนสู่บาร์เซโลนาเช่นเดียวกัน ก็อย่างว่าครับเป๊ปเป็นคนดึงเขามาจากบาร์ซ่าเป็นคนดึงเขามาจากศูนย์ฝึกลามาเซียแล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสเขาได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กับแมนซิตี้ถ้าเกิดเป๊ปไม่อยู่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตัวนักเตะจะพิจารณาย้ายออกอันเนี้ยยังคงต้องรอติดตามดูกันต่อนะถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่ นะเป๊ปอาจจะอำลาแมนซิตี้จริงๆก็ได้นะครับส่วนหน้าหนึ่งของสปอร์ตในวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วแมนซิตี้อยากจะได้เซจิโรเบโตนะอาจจะแนบไปในดีลของเอริกกาเซียด้วยเป็นฝั่งแมนซิตี้ที่เพิ่มเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่บาร์ซ่าไม่ให้ครับ บาร์ซ่าบอกว่าไม่เอาเราจะเก็บเซจิโรเบโตเอาไว้แล้วตัวนักเตะก็มีความสุขกับบาร์ซ่าไม่ได้มีความคิดที่อยากจะย้ายทีมด้วย นะคนที่บาร์ซ่าพร้อมจะปล่อยเนี่ยคือเนลสันเซเมโดไม่ใช่เซจิโรเบโตอันนี้คือขึ้นหน้าหนึ่งของสปอร์ตเลย นะนอกเหนือจากเอริกกาเซียครับก็มีอีกสองคนที่บาร์เซโลนายังคงเล็งๆ ในการจะเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมตลาดซัมเมอร์นี้ นะคนแรกฝั่งขวาก็คือคนที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานนะครับดาวิดอาราบ้า นักเตะสารพัดประโยชน์จากบาเยิร์นมิวนิกเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายนะใครยังไม่ได้อัปเดตข่าวของอาราบ้าย้อนกลับไปฟังคลิปของเมื่อวานนี้ได้ นะครับเอเย่นของนักเตะเนี่ย มาเสนอให้บาร์ซ่าส่วนฝั่งซ้ายครับฮวนเบอร์นาร์ดครับของปารีสแซงต์แชร์กแมง คนนี้เขาบอกสามคนนี้อยู่ในอยู่ใน list รายชื่อแนวรับที่บาร์ซ่าอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมนะครับเบอร์นาร์ดเอริกกาเซียดาวิดอาราบามีอยู่สามคน นะที่บาร์ซ่าเล็งอยู่แล้วก็เขาก็มีการเปิดโหวตว่าตำแหน่งไหนที่บาร์ซ่าควรจะเสริมมากที่สุด นะในในเว็บมุนโดนะครับเขาก็ไปร่วมโหวตกองกลางเอ้ยขออภัยกองหลัง ห้าสิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็เห็นปัญหาเดียวกันแล้วถ้าได้จริงๆถ้าได้อาราบามามันตอบโจทย์นะกองหลังก็ได้แบ็กซ้ายก็ได้ถ้าเกิดว่าอยากจะทดแทนจอร์ดี้อัลบา นะก็ต้องรอดูกันต่อไปในกรณีของ ดาวิดอาราบ้าเนี่ยมันมีอัปเดตเพิ่มเติมจากเมื่อวานนิดหนึ่งก็คือมุนโดเดปอร์ติโบครับเขาบอกว่าบาร์เซโลนาอาจจะลองเจรจากับบาเยิร์นเพื่อใช้ ซามูเอลอุมติตี้แนบไปในข้อเสนอนะครับคือจากมูลค่าทางการตลาด ของอาราบ้าเนี่ยเขาถูกประเมินไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรในขณะที่อุมติตี้ก็ อาจจะถูกกว่าหน่อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรบาร์ซ่าอาจจะใช้ตรงจุดนี้อ่ะในเมื่อคุณจะเสียเซนเตอร์แบ็กอย่างอาราบ้าไปงั้นคุณเอาอุมติตี้ไปไหมเออ เอาแนบในดีลไปไหมเราพร้อมที่จะใส่เงื่อนไขเอาไว้อาจจะเป็นฝั่งบาร์ซ่าเพิ่มเงินให้อีกสักเล็กน้อยอันเนี้ยมุนโดเดปอร์ติโบรายงานบอกว่าทั้งสองฝ่ายกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่อาจจะใช้อุมติตี้นะครับแนบอยู่ในดีลนี้ด้วยนะซึ่งเฮ้ยผมมาดูเฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าเอาอุมติตี้แนบไปมันอาจจะเหลือส่วนต่างให้บาร์ซ่าต้องจ่ายเป็นเงินสดอีกแค่ไม่เยอะไม่เกินสิบล้านยูโรนะซึ่งสามารถจ่ายได้ สบายๆอยู่แล้วมันก็น่าสนใจแต่มันติดตรงที่ตอนนี้ครับอุมติตี้เขาก็ไม่อยากจะย้ายออกจากบาร์ซ่าอันเนี้ย เคยรายงานไปแล้วตอนนี้นักเตะก็ยังคงคิดเหมือนเดิมว่าเขาไม่อยากไปอยู่บาร์ซ่าเขามีความสุขแล้วมันเป็น comfort zone น่ะมันอยู่แล้วมันก็สบายๆอยู่ไปเรื่อยๆรับค่าเหนื่อยลงเล่นบ้างไม่ได้ลงเล่นบ้างไม่ได้เดือดร้อนเรื่องของการตกเป็นตัวสำรองอยู่แล้วเขาบอกว่าอุมติตี้อยากจะสู้ต่อกับบาร์ซ่าแต่เหมือนกับบอร์ดบริหารก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอ นอกเหนือจากการจะเอาไปแนบในดีลของดาวิดอาราบ้าแล้วนาโปลีครับยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวของอุมติตี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ยังคงต้องรอติดตามดูนะไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยตอนนี้ก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับแต่ถ้าถามผมนะ เอาอุมติตี้ไปแนบในดีลของอาราบ้าผมเอาไหมเอาสิครับผมนะไม่ต้องคิดเลยครับตอบแบบไม่ต้องคิดแม้ว่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจอุมติตี้ไปหน่อยแต่อย่างว่าครับด้วยสภาพแวดล้อมเราต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าถ้าเกิดว่า เอาอุมติตี้ไว้อ่ะมันก็อาจจะมีมุมที่หายเจ็บแล้วสามารถกลับมายืนระยะได้แต่ใครจะไปรู้ครับ เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บอีกก็ได้ถูกไหม ดังนั้นถ้าถามผมอ่ะเพื่อ ความเหมาะสมที่สุดผมเอานะ อาจจะเป็นอุมติตี้บวกกับสิบล้านยูโรแลกกับดาวิดอาราบ้าในซัมเมอร์นี้เออเอา <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามดูนะส่วนอีกหนึ่งคนที่เคยมีข่าวกับบาร์ซ่าครับดาโยอุปาเมกาโนเรียบร้อยแล้วครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอเบไลซิกเพิ่มถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะจากของเดิมที่เหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะตอนแรกเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวต่อเพิ่มไปอีกสองปีทำให้สัญญาเขาตอนนี้อยู่กับไลซิกอีกสามปี ตัดโอกาสการย้ายทีมในเร็วๆนี้ออกไปได้เลยครับต้องไปรอกันอีกทีคือในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเลย นะก็อย่างว่าครับเขาอายุยังน้อยเขาอยู่กับไลซิกต่อไปเขาได้ลงเล่นต่อเนื่องมันจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาด้วยซ้ำไปมันได้พัฒนาเรื่องของฝีเท้า นะครับมาดูเรื่องราวของโรนัลดินโญ่ครับวันนี้เป็นการเปิดเผยจากสื่อดังหลายๆสำนักนะ ทั้งรอยสเตอร์นะครับ เอ พี แล้วก็สื่อท้องถิ่นของปารากวัย เอ บี ซี Color ก็บอกว่าในที่สุดครับโรนัลดินโญ่จะจะได้รับการปล่อยตัวออกจากการถูกกักบริเวณที่ประเทศปารากวัยหลังจากที่คดีความของเขาที่ไปพัวพันกับการฟอกเงินการปลอมแปลงเอกสารพาสปอร์ตเนี่ยได้รับการตัดสินแล้วว่าโรนัลดินโญ่เป็นแค่เหยื่อ ไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะครับโรนัลดินโญ่ก็โดนหลอกมาเหมือนกัน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ลองไปย้อนดูใน playlist ที่ผมเคยทำมาไว้นะครับเรื่องราวของโรนัลดินโญ่กับคดีความคือตอนแรกเหมือนกับจะเป็นเรื่องของการปลอมแปลงพาสปอร์ตธรรมดาคือมันมีนักธุรกิจชาวปารากวัยคนหนึ่งเนี่ย มอบพาสปอร์ตฉบับนั้นให้กับโรนัลดินโญ่แล้วก็บอกว่าเอ้าสามารถใช้ได้เลยใช้เข้าประเทศปารากวัยได้เลยแบบไม่มีปัญหาปรากฏว่า โรนัลดินโญ่ก็ไปตามคำเชิญของนักธุรกิจธุรกิจคนนั้น เพื่อไปรับงานที่ปารากวัยนะครับไปรับงานเตะบอลโชว์ตัวนี่แหละเพื่อหาเงินปรากฏว่าพอเข้าผ่านด่านตม.ครับโดนจับครับ ชื่อ กับหน้าคือโรนัลดินโญ่แต่สัญชาติเขาบอกว่าโรนัลดินโญ่สัญชาติปารากวัยในในพาสปอร์ตนั้น โดนดิครับโดนจับเข้าซังเตไปอยู่ในคุกเกือบเกือบสองเดือนไปเตะบอลได้แชมป์ในคุกมา แล้วก็ตอนนี้โดนกักบริเวณอยู่ใน อักซังเชียนนะครับ เอ่อเมืองหลวงของปารากวัยอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่บาร์เซโลนาเป็นเจ้าของโรงแรมนั้น นะอยู่มาทั้งหมดสี่เดือนแล้วครับโดนกักบริเวณไม่ให้กลับบ้านมาสี่เดือนจนวันนี้ครับศาลตัดสินว่าโรนัลดินโญ่ไม่มีความผิด นะก็โอเคจะได้กลับบ้านสักทีนะครับเขาบอกว่าน่าจะเสียเงินประกันเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐโอ้ย กี่ล้านนะห้าสิบกว่าล้านบาทนะประมาณนั้น นะครับก็โอเคออกมาใช้ชีวิตครั้งนี้ก็อย่าประมาทแล้วกันนะสำหรับพี่เหยินของเรานะครับโรนัลดินโญ่นะก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะช่วงชีวิตเขาโห ครบทุกรสชาติจริงๆช่วงขึ้นสุดก็ไปถึงบัลลงดอร์ได้รับการยกย่องมีชื่อเสียงเงินทองหลั่งไหลเข้ามาช่วงแย่สุดเนี่ยเขาบอกว่าโรนัลดินโญ่มีเงินติดบัญชีไม่ถึงหมื่นบาท โอ้โหแต่ยังดีกว่าผมนะผมมีติดบัญชีอยู่ประมาณสามร้อย <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับอ่ะก็โอเคกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดที่บราซิลนะเขาเขาคิดถึงแม่แม่ของโรนัลดินโญ่อายุเยอะแล้วนะครับแล้วการที่เขามามาถูกกักบริเวณเนี่ยมันทำให้เขาเป็นกังวลมากๆเนื่องจากเขาไม่มีคนดูแลแม่ไงเขาก็ต้องรีบกลับไปนะครับอ่ะก็ แสดงความยินดีด้วยที่พ้นพ้นผิดนะพ้นข้อครหาในครั้งนี้แล้ว นะครับ มาปิดท้ายครับที่บทสัมภาษณ์ของฟรานซิสโก ตินเซาเจ้าหนุ่มคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ ก็บาร์เซโลนาครับเปิดตัว บทสัมภาษณ์นะใน แอปพลิเคชัน บาร์ซ่า Plus ใครที่จ่ายเงินเสียตังค์แล้วเนี่ยก็จะเข้าไปดูคอนเทนต์ต่างๆได้แต่น่าเสียดายมันไม่มีซับไทยครับน้องๆหลายคนนี่อาจจะ ยังทักษะภาษาอังกฤษยังไม่ยอดเยี่ยมนะผมก็ไม่ได้ดีหรอกงูงูปลาปลาแต่ก็พอแบบอ่านได้พอแปลได้บ้างเพื่อเอามานำเสนอให้ทุกคนนะครับเอามาดูบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของตินเซาหน่อยดีกว่านะเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนา นะครับเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าตอนที่ผมเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าเนี่ยโหมันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็เป็นก้าวสำคัญในชีวิตของผมเลยตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยผมก็เข้าเรียนภาษาสเปนแล้วก็พยายามเรียนรู้ภาษากาตาลันนะสอบถามจากอาเบลลุยส์ที่ย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่กับทาง ทางบรากาก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของตินเซานี่แหละผมพยายามเรียนรู้ภาษากาตาลันกับกับอาเบลลุยส์นะตอนนี้ผมได้ภาษากาตาลันมาแล้วประมาณ สองถึงสาม คำ <laughs> โอ้โหได้เยอะมากแต่ภาษาสเปนเนี่ยเรียนอยู่นะผมเนี่ยรอคอยที่จะได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาจริงๆผมเคยไปที่นั่นมาก่อนแล้วแต่ว่าไปในฐานะของนักท่องเที่ยวแล้วผมก็ชอบเมืองนั้นมากๆมีความสวยงาม ผู้สื่อข่าวถามต่อว่า ไอ้ position ของคุณเนี่ยตำแหน่งของคุณเนี่ยคุณคิดว่าคุณถนัดตำแหน่งไหนตินเซาตอบว่าแม้ว่าผมจะชอบเล่นเป็นปีกขวาเนี่ยแต่จริงๆแล้วผมก็สามารถเล่นตำแหน่งอื่นๆได้นะ ที่เป็นตำแหน่งในการ support ในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้สามารถเล่นเกมบุกสามารถโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็ถามต่อคุณสมบัติที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยคืออะไรในวัย ยี่สิบ ปีตินเซาบอกว่าผมคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความแข็งแกร่ง ทางด้านจิตใจ มีสภาพร่างกายมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของผมเลยส่วนเรื่องของทักษะผมคิดว่าผมมีความสามารถอยู่ในระดับหนึ่งนะผมชอบที่จะหาโอกาสยิงประตูชอบที่จะแอสซิสต์ให้กับเพื่อนให้เข้าไปยิงประตูได้ผมเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการเลี้ยงบอลผมชอบเลี้ยงบอลมากนะชอบเลี้ยงบอลเป็นชีวิตจิตใจและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการซ้อมให้หนัก นี่คือบทสัมภาษณ์จากฟรานซิสโก ตินเซานะครับปีกวัย ยี่สิบ ปีที่กำลังจะเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนา ฤดูกาลที่แล้ว สิบสาม อ่ะ เก้า ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ใน สี่สิบ เกมรวมทุกรายการกับบรากาค่าตัว สามสิบเอ็ด ล้านยูโร ต้องรอดูครับยังไม่มีใครสามารถตอบได้ว่า ว่า อนาคตจะ work ไม่ work เราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องให้เวลาเป็นข้อพิสูจน์ นะส่วนเรื่องของวิลเลียนครับวันนี้ แหล่งข่าวครับนักข่าว ที่มีชื่อว่าอังเคลเปเรสของมุนโดเดปอร์ติโบครับออกมาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วว่า บาร์ซ่าถอนตัวจากดีลของวิลเลียนอย่างเป็นทางการ ผมก็งงว่าเอ้า ในเมื่อตรินเซาที่เล่นเป็นปีกขวาเนี่ยกำลังจะย้ายมาแล้วเราจะยังไปเอาวิลเลียนอีกทำไมถูกไหม ก็เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่ามันไม่มีความจำเป็นแม้ว่าจะเป็นฟรีเอเย่นก็เถอะ นะครับก็โอเคเป็นอันยุติข่าวนี้ นะครับอ่านั่นคือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้โอ้โหรู้สึกว่าข่าวเยอะทุกวันเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยส่วนใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Exclusive นะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ นะเป็นเสื้อครับนี่ที่ทีมงานออกแบบให้สวยมากแล้วก็มีโลโก้ผมนะติดอยู่บนเสื้อด้วยไม่รู้จะกล้าใส่หรือเปล่านะใครได้ไปจะเอาไปเผาก็ได้ไม่ว่ากันนะครับก็สมัครสมาชิกกลุ่ม Exclusive วันนี้เนี่ยรับไปเลยฟรีครับ นะแค่ลงทะเบียนสอบถามไปใน ไลน์ แอดได้บอกว่าอยากเข้ากลุ่ม Exclusive ต้องทำยังไงเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้ทราบ นะครับก็รับไปเลยคนละหนึ่งตัวส่วนในกลุ่มนั้นมีอะไรบ้างก็ฟันธงสกอร์ให้ทีเด็ดฟุตบอลพูดคุย คิว แอนด์ เอ ถามตอบเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับบาร์ซ่าอย่างใกล้ชิดกับตัวผมเองนะครับก็ฝากด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับมาอัปเดตข่าวกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ